สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ เดินเข้ามาในสวนป่านะคะ อันนี้เป็นต้นเกาลัดนะคะโอ้ย เกาลัดไทยนะคะ แต่ก็ป่ารกนะคะ เพราะว่า ไม่ได้เข้ามาดูแลเลยนะคะ ในสวนป่าตรงนี้นะคะ ไม่รู้แตนยังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยววิ่งกันหน้าเลิศอีก นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสวน ที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูกปลาปลูกป่าปลูกมะพร้าวนะคะ นี่มามีมะเขือพวง มะเขือพวงดกๆนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องฉีดสารฉีดยาฉีดปุ๋ยนะคะ อยู่ในสวนป่าก็มีนะคะ มะเขือพวงนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ยังมีกะเพราหลงเหลืออยู่นะคะ หลังจากที่บ้านไร่วังพยอม ปลูกกะเพรา อันนี้เป็นกะเพราโบราณนะคะ แค่เดินผ่านนี่จะกลิ่นหอมฟุ้งเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังมีหลงเหลือนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ ใช้เครื่องนะคะ หวดนะคะ เฉพาะต้นกระถินนะคะ แต่หญ้ายังไม่ได้หวดนะคะ จะใช้เครื่องหวด ต้นกระถินอย่างเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ทะเลาะทะลุไปยันนู้นเลยนะคะ แต่ยังไม่ได้สางกอกล้วยนะคะ ช่วงตรงนี้ก็หวดไปเมื่อเช้านะคะ นี่ค่ะ ก็จะเตียนโล่งๆนะคะ ที่เห็นมองอยู่นู้นก็ เป็นต้นมะตูมไทยนะคะมะฮอกกานี แล้วก็มะขามป้อมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ใช้เครื่องนะคะ ตัดเฉพาะนะคะ เฉพาะ กระถินล้วนๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นก็จะล้มราบไปหมดเลยนะคะ ก็คือตัดแต่กระถินอย่างเดียวนะคะ ยังไม่ได้ ตัด หญ้านะคะ ยังไม่ได้เอาเครื่องวีหญ้านะคะ ส่วนอันนี้ก็ เป็น มันเบอรี่นะคะ มันเบอรี่ ที่ปล่อยละเลยนะคะอ้าว ทำไมมีตัวแตนด้วยล่ะ จะต้องมาตัดแต่งกิ่งเขานะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอเวลาก่อนนะคะ เพราะช่วงนี้ ตัดหญ้าแล้วก็เหนื่อย ตัดต้นกระถินนะคะ ก็เหนื่อยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นสักนะคะ นี่ค่ะ ก็จะสูงประมาณ ห้าหกเมตรได้แล้วนะคะ ส่วนอันนู้นยังไม่ได้ตัดนะคะ ต้นกระถินรกมาก อันนี้ก็ จะเป็นสวนป่านะคะ ก็ต้นไม้เริ่มโตหมดแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงกลาง ตรงกลางระหว่างที่โล่งๆนั้นก็คือต้นมะฮอกกานีนะคะ ตอนนี้ธรรมชาติก็เริ่มสร้างสรรค์สิ่งสวยงามให้เราได้เห็นกันนะคะ ต้นสาวริตรีต้นนี้ก็เริ่ม ติดดอก หลังที่ฝนไม่มีก็เขาก็จะเริ่มติดดอกแบบนี้นะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ ถ้าใครรู้จักก็ช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ เป็นไม้ป่านะคะนี่ค่ะ ลำต้นเขาจะเป็นสีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มีกิ่งก้านเกิดมาตามข้อนะคะ จะแตกแขนงตามข้อนะคะ ส่วนใบจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะคะ เป็นไม้ป่าจริงๆนะคะ เป็นไม้ป่าที่เกิดขึ้นเองนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นไม้ปลูกนะคะ อันนี้ก็สูง สามสี่เมตรแล้วนะคะ เหลืองทองอร่ามเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมไม้ในสวนป่า แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ